คือพีระมิดเนี่ยต้องบอกว่าสร้างตั้งแต่ในยุคฟาโรห์เมื่อประมาณสักเกือบ 2,000 ปีที่แล้ว
ครับพี่หมูคิดว่าเขามนุษย์ต่างดาวมาสร้างว่าเหรอ
4-5,000 ปีมันมีเทคโนโลยีแบบนั้นได้ยังไง
มนุษย์ต่างดาว สวัสดีครับดีบีสถาวันนี้เรามาพบกับพี่หมูนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
คราวนี้เราได้คุยกันมาหลายคลิปแล้ววันนี้เราก็จะมาคุยคลิปที่เป็นเจาะลึกประเทศบางประเทศที่เราสนใจเป็นพิเศษนะฮะวันนี้ผมมามองประวัติศาสตร์โลกเนี่ยผมว่าประเทศอียิปต์โบราณเนี่ยมันอายุเก่าแก่ที่สุดในโลก
คืออียิปต์มันถ้าคุณพูดถึงความเจริญมันก็ประมาณ 5,000 ปีพออียิปต์เจริญจีนก็เจริญซีกทางฝั่งตะวันออกเนี่ยจีน
เรา ครับ
ทางฝั่งตะวันตกเนี่ยอียิปต์
คราวนี้เรามาเจาะลึกให้มันเข้าใจนิดหนึ่งก็คือว่าอียิปต์จริงๆแล้วมันใครๆก็ต้องพูดถึงพีระมิดเนาะแล้วใครๆก็ต้องพูดถึง มัมมี่เนาะซึ่งอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของอียิปต์จริงๆแล้วอียิปต์มีอะไรน่าสนใจมากมายผมอยากจะให้มันเข้าใจจริงๆว่าประเทศอียิปต์ตอนนี้แหล่งท่องเที่ยวที่เรามาอิงประวัติศาสตร์นิดนึงก็คือว่าประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาของอียิปต์ 5,000 ปีเนี่ยที่มาที่ไปเป็นยังไงถึงน่าสนใจครับเชิญครับ
ต้องบอกว่าคนอียิปต์ในปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่คนอียิปต์ในสมัยเมื่อ 4-5,000 ปีที่แล้วนะเนื่องจากว่าในสมัยก่อนเนี่ยคนอียิปต์โบราณเนี่ยไม่ได้นับถืออิสลามนะเขานับถือพวกเทพเจ้าแต่ละองค์แต่ละองค์นะมีเทพเจ้าเยอะมากถ้าเกิดคนไปเที่ยวอียิปต์เนี่ยจะนึกถึงภาพออกเลยนะฮะเทพเจ้าฮอรัสโอไซริสไอซิสแล้วก็ยังมีอีกหลายหลายองค์ด้วยกันนะเทพเจ้ารุ่นใหม่รุ่นเก่าอะไรก็แล้วแต่อียิปต์เนี่ยนะฮะบางคนอาจจะไม่รู้ว่าอียิปต์อยู่ในทวีปอะไร
อืม
อียิปต์อยู่ในทวีปแอฟริกาเหนือนะฮะ
อืม ใช่
ซึ่งมีติดกับประเทศอิสราเอลทางด้านฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือติดกับจอร์แดนแล้วก็มีเขาเรียกว่าทะเลแดงเรดซีด้านใต้จะติดกับซูดานนะติดกับซูดานแล้วก็ติดกับลิเบียนะตรงติดกับลิเบียเนี่ยจะเป็นทะเลทรายซาฮาราแล้วก็ทางด้านเหนือสุดของอียิปต์นะฮะเขาเรียกว่าเดลต้าจะเป็นทางออกทะเลเรียกว่าทะเลเมดิเตอร์เรเนียนพูดง่ายว่าอียิปต์มีทะเลสองด้าน
อ่า
ด้านเหนือเนี่ยติดกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียนส่วนด้านตะวันออกเนี่ยติดกับทะเลแดง
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นทะเลแดงเนี่ยชาวยุโรปชอบไปเที่ยว
อืม
มีเมืองเมืองหนึ่งชื่อว่าชาอัมเชคจะเป็นนิยมมากเลยไปอาบแดดไปอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็พวกที่ชอบดำน้ำเพราะว่ามันมีปะการังแล้วก็มีพวกสัตว์น้ำที่สวยๆหาดูยากกว่าทะเลอื่นๆคราวนี้อียิปต์เนี่ยความเจริญต้องบอกว่าพื้นที่เขาใหญ่มากนะครับแต่ว่าประชากรประมาณ100
ครับ
กว่าล้านกรุงไคโรเนี่ยมีประชากรที่ใหญ่ที่สุดมีประชากรที่อยู่มากที่สุดในทวีปแอฟริกาคือมีประชากรอยู่ถึง20 กว่าล้านคนเพราะฉะนั้นการจราจรในไคโรเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะ รถติดมาก
อืม
แต่เนื่องจากว่ารัฐบาลของอียิปต์เขาเล็งเห็นแล้วว่าถ้าเกิดเขาไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยแน่นอนอียิปต์ไคโรนี่ต้องเป็นอัมพาตแน่ท่านเชื่อไหมครับว่าตอนนี้อียิปต์กำลังจะสร้างเมืองใหม่อีกไม่กี่ปีจะได้ใช้แล้วครับผมเขาเรียกว่า smart city จะสร้างเมืองที่เป็นคอมพิวเตอร์ทั้งเมืองทันสมัยทั้งเมืองโดยไป เอาพื้นที่กลางทะเลทรายเนี่ยสร้างเมืองใหม่แล้วก็เป็นระบบอัจฉริยะทั้งหมดโดยย้ายหน่วยงานข้าราชการทั้งหมดเลยเนี่ยไปอยู่รวมกันที่นั่นเลย
อ๋อฉลาด
แล้วก็ทำให้ไคโรจะได้ไม่ต้องแออัดย้ายหน่วยงานราชการแล้วก็ย้ายพวกพิพิธภัณฑ์ต่างๆเนี่ยไปอยู่นอกเมืองให้หมด
เออเออ
คือเมืองหลวงใหม่ประมาณ40กว่ากิโล
อ๋อก็ไม่ไกลนี่
50กิโล
ไม่ไกลไม่ไกล
ไม่ไกลก็เอาทะเลทรายทั้งหมดเลย
ก็เหมือนไป เหมือนกรุงเทพก็ไปนครนายก
ใช่เอาทะเลทรายทั้งหมดเลยเนี่ยทำเป็นวางผังเมืองใหม่แล้วเป็นระบบ smart city ทั้งหมดเลยโดยได้รับการช่วยเหลือจากทางประเทศสหรัฐอเมริกาและแคนาดานะต่อไปเนี่ยคนไปไคโรอาจจะไม่ต้องการคนขับรถ
อัน นี้เป็นโครงการที่จะเสร็จแล้ว
ใกล้เสร็จแล้วด้วยฮะทำมาตั้งแต่ปี2010 มั้ง10
ใกล้เสร็จแล้ว อย่างนี้เราก็อาจจะมีโอกาสได้ไปดู smart city
แน่นอนเลยเพราะว่า คือคนที่ไปอียิปต์นึกว่าอียิปต์อาจจะไม่เจริญนะ
<laughs> เออ
เข้าใจผิดหลายอย่างที่เราบางทีเราคิดว่าประเทศนั้นคงไม่เจริญอะไรไม่เจริญอะไรอย่างเงี้ยเขาไปไกลละ
ครับ เขาเห็นว่าขี่อูฐอยู่หรือเปล่า
อะไรทำนองนั้นคราวนี้อย่างที่บอกว่าในขณะเดียวกันที่มันมีอะไรที่ใหม่มันก็จะเขาก็ยังอนุรักษ์กันต้องบอกว่าคนอียิปต์เนี่ยนะฮะหลักๆเลยรายได้ส่วนใหญ่ทั้งประเทศเลยเนี่ยสองอย่างที่มากที่สุดเลยฮะคือท่องเที่ยวอันดับหนึ่ง
<laughs> อืมใช่ดัง
สองก็คือการเกษตร
อ่า
คุณรู้ไหมว่า cotton อียิปต์เป็น cotton ที่ดีที่สุดในโลก
อ๋อ
เขาก็ส่งขายทางยุโรปตะวันออกแล้วเชื่อไหมครับว่าอียิปต์เป็นประเทศที่ปลูกดอกไม้ส่งประเทศฝรั่งเศสทำน้ำหอม
โอ้ดอกไม้ด้วย
ใช่ครับ
เอ๊ะมันดูเหมือนเป็นทะเลทรายทำไมมันเกษตรดีจัง
เขาทำการเกษตรโดยที่ใช้แบบเหมือนกับทางด้าน
เขาจะเอาน้ำมาจากไหนแม่น้ำไนล์เหรอ
เขาสามารถใช้ระบบไอหยดซึมได้อะไรได้เงี้ย
อ๋อ ทะเลทรายก็ปลูกผักได้นะ
ใช่ครับผม คืออียิปต์ปลูกดอกไม้ส่งต่างประเทศค่อนข้างเยอะส่งไปทางฝรั่งเศสนะฮะ
<laughs> อืม
ต้องบอกว่าคนอียิปต์ในสมัยก่อนเนี่ยแต่สมัยนี้ไม่แน่ใจนะเมื่อก่อนนี้คนอียิปต์พูดภาษาฝรั่งเศสคล่องปรื๋อเลย
อ๋ออ๋ออ๋อเป็นอาณานิคมหรือเปล่า
เป็นเมืองขึ้นฝรั่งเศสในสมัยยุคจักรพรรดินโปเลียน
อ๋อ อ๋อดี
แล้วก็มาเป็นเมืองขึ้นอังกฤษ
หลายรอบเลย
ฮะหลายรอบแล้วจากปัจจุบันเนี่ยก็ได้รับอิสรภาพซึ่งอียิปต์เนี่ยต้องบอกว่าสถานที่ท่องเที่ยวของเขาเนี่ยเที่ยว10วันยังไม่ครบเลยแน่นอนครับสถานที่ท่องเที่ยวแน่นอนเมืองหลวงก็คือกรุงไคโรสายการบินอียิปต์แอร์เนี่ยนะฮะบินกรุงเทพไคโรเนี่ยเมื่อก่อนบินทุกวันนะ
<laughs> ครับ
ปัจจุบันนี้เขาหยุดบินชั่วคราวเนื่องจากว่าโควิดกับโอไมครอนแล้วก็คิดว่าน่าจะกลับมาบินอีกทีหนึ่งเดือนมีนาคมอาทิตย์ละ3วันเครื่องบินที่เขาใช้เนี่ยพี่รู้ไหมเขาใช้เครื่องบินใหม่ล่าสุดเลยนะ
อืม อียิปต์แอร์ไลน์
Boeing 787 Dreamliner
อ๋อ เอาใหม่ล่าสุด
ใหม่ล่าสุดเลยนะอันนี้เป็นเครื่องบินใช้เวลาบินประมาณ10ชั่วโมงคนไทยไปอียิปต์ต้องใช้วีซ่านะพี่
อืมวีซ่าอียิปต์นะ
วีซ่าก็ใช้เวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งไม่นานครับคราวนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าเวลาที่เราไปเที่ยวอียิปต์เนี่ยสิ่งที่เราจะพลาดไม่ได้เลยก็คือแน่นอนพีระมิดคือพีระมิดเนี่ยต้องบอกว่าสร้างตั้งแต่ในยุคฟาโรห์เมื่อประมาณสักเกือบ 2,000 ปีที่แล้วถ้ารวมกับ
ครับ
2,000 ปีนี้ก็ประมาณ 4,500 ปีพอดีก่อนคริสตศักราชประมาณ 2,000 ปี
ก็ต้อง4-5,000นะ
ใช่แล้วท่านทราบไหมว่าใครเป็นคนสร้าง 4-5,000 ปีมันมีเทคโนโลยีแบบนั้นได้ยังไง
นะมนุษย์ต่างดาว
ใช่ไหมแล้วหินแต่ละก้อนที่มาสร้างพีระมิดเนี่ยหนักประมาณ5ตันพี่
<laughs> ใช่
5,000 กิโล
ยกยังไง
เอามาจากไหนก่อนถ้าเกิดสันนิษฐานของนักประวัติศาสตร์เนี่ยเขาบอกว่าล่องเรือมาจากอัสวานคืออย่างนี้แม่น้ำไนล์เนี่ยเมื่อก่อนมันท่วมทุกปีแต่ตอนหลังที่ไม่ท่วมเนี่ยเพราะเขาสร้างเขื่อนเขาเรียกเขื่อนอัสวานแต่ก่อนหน้าที่จะมีเขื่อนเนี่ยแม่น้ำไนล์นี่ท่วมทุกปี
ครับ อืม
พอท่วมเสร็จแล้วเนี่ยมันท่วมเข้าไปเนี่ยฝั่งละ10 กิโลพี่รู้ไหมเวลามันท่วมไปเนี่ยไอ้พวกปุ๋ยธรรมชาติเนี่ยมันสามารถที่จะปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารได้ริมแม่น้ำไนล์เนี่ยกว้างเข้าไปอย่างละ10 กิโลจากแม่น้ำไนล์
แหล่งเกษตรเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยชีวิตสายเลือดของคนอียิปต์เนี่ยก็คือแม่น้ำไนล์นั่นคือเหตุผลว่าเวลาเราไปเที่ยวอียิปต์แล้วทำไมเราถึงต้องล่องเรือนอนบนเรือ4 คืน
โอ้โห
สวยมากคือเวลาเรือไปเที่ยวเนี่ยมันก็จะจอดให้เราขึ้นฝั่ง
เหรอ มันเป็นโรงแรมลงในเรือดิ
โรงแรมหรู5 ดาว
โอ้ดีมาก
เรือไปถึงเสร็จปุ๊บจอดให้เราลงไปเที่ยว
อ่า
เพราะว่าความเจริญวัดวาอารามต่างๆเนี่ยมันอยู่ริมแม่น้ำหมด
มันสะดวก
ใช่ลงไปปุ๊บก็ลงไปเที่ยวลงไปปุ๊บก็ลงไป
เดินทางง่ายด้วยนะ
ง่ายคือที่เที่ยวมาหาเราเราไม่ต้องไปหาที่เที่ยว
กลางคืนเราก็นอน
นอนแล้วก็กลางคืนก็มีกิจกรรมต่างๆใช่
เช้ามาก็ไปเที่ยว ในเรือนั่นแหละ
และอาหารบนเรือดีมากเพราะว่าส่วน
เออ
มากเชฟเนี่ยเป็นฝรั่งเศส
ครับ
คืออียิปต์มันเป็นเมืองขึ้นฝรั่งเศส
อ่าฮะ
เพราะเวลาการท่องเที่ยวเนี่ยฝรั่งเศสมาวางระบบการท่องเที่ยวไว้อย่างดีมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นอาหารบนเรือที่เราทานเนี่ยมันเป็นอาหารฝรั่งเศสอาหารยุโรปกินง่ายมากอร่อยมาก
4 วันนี่ก็อยู่บนเรือก็ลงไปเที่ยวอยู่เรือลงไปเที่ยว
ฮะก็คือถ้าเกิดเราไปทั้งหมด10 วันเนี่ยเราจะนอนประมาณ7 คืนเนี่ยเราจะนอนโรงแรม5 ดาว3 คืน
ที่เหลือก็เรือ
เรือ4 คืน
อ๋อคราวนี้ไอ้เรือเนี่ยมันเป็นเรือแบบไหนฮะมันเป็นเรือที่มันเป็นสำราญเรือสำราญเรือสำราญนะ
เรือทั้งหมดเป็นเรือ 5 ชั้น 5 ชั้นเรือมันต้องออกแบบให้เท่ากันหมดเพราะว่ามันจะต้องผ่านที่เป็นช่องแคบเรือมันจะต้องคือมันมีเขื่อนถูกไหมมันต้องมีการปล่อยน้ำกักน้ำเก็บน้ำมันจะต้องออกแบบความกว้างความยาวอะไรเนี่ยเท่ากันหมด
อืม อืม มาตรฐาน
เป็นกฎหมายเลยแล้วก็ความสูงเท่ากันคราวนี้เรือจะแตกต่างกันก็คืออยู่ที่ภายในห้องนอนการตกแต่ง
อืมอันนี้เรือนี่เป็นจะเป็นลักษณะที่ว่าเป็นเรือสำราญที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆในเรือด้วย
ครบหมดทุกอย่างฮะเหมือนโรงแรมทุกอย่างเหมือนโรงแรม5 ดาวทุกอย่าง
เยี่ยมมาก
มีสระว่ายน้ำมีกลางตอนบ่ายมีออกไปดื่มน้ำชาชมวิวทิวทัศน์ดูวิถีชีวิตของชาวอียิปต์ในเขตลุ่มแม่น้ำไนล์แล้วก็อีกเมืองหนึ่งคือเมื่อกี้ผมมาพูดถึงพีระมิดในพีระมิดเนี่ยเขาเป็นที่เก็บศพฟาโรห์
เออ เออ อ๋อนี่ ครับ
หลายคนก็คงจะรู้ท่านรู้ไหมครับว่าในพีระมิดเนี่ยมีที่เก็บศพและยังมีที่ดักโจรอะไรต่างๆเพื่อป้องกันในพวกขโมยเข้าไปอุณหภูมิของที่เก็บศพฟาโรห์เนี่ยจะต้องมีอุณหภูมินะ
อืม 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 อืม
ไม่ว่าจะเป็นกลางวันกลางคืน
อืม
หน้าร้อนหน้าหนาวอะไรต่างๆนะอุณหภูมิจะต้องอยู่ที่ประมาณ17 องศาเซลเซียสเท่ากันตลอด
เป็นห้องเย็นห้องเออ
เป็นเหมือนกับสมัยก่อนไม่มีห้องเย็นแต่ทำไมคนสมัยก่อนสามารถทำพีระมิดให้กลายเป็นห้องเย็นได้
ห้องแอร์อืม อันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีอย่างหนึ่ง
ใช่
พี่หมูคิดว่าเขามนุษย์ต่างดาวมาสร้างวะเหรอ
เท่าที่ผมดูจากประวัติศาสตร์เนี่ยเวลาเขาสลักหินเนี่ยเขาจะใช้ลิ่มต่อเข้าไปแล้วก็ใช้ไม้อัดแล้วก็หยอดน้ำให้ไม้เนี่ยมันดีดตัวแกะหิน
พูดง่ายๆเขามีเทคโนโลยี
ใช่แล้วก็ขัดหินบางคนบอกว่าเอาทาสมาสร้างในหนังเนี่ยนะผมเวลาดูหนังฮอลลีวูดผมไม่ค่อยเชื่อหรอกฮะจริงๆเขาบอกว่าไม่ได้เอาทาสมาสร้างนะช่วงน้ำหลากเนี่ยประชาชนเขาอดอยากทางฟาโรห์ก็ได้เกณฑ์คนเนี่ยมาทำงานให้กับทางหน่วยงานราชการเนี่ย
เออเออ อืม
สร้างนู่นสร้างนี่เนี่ยก็เลยได้ค่าตอบแทนไปเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมีพีระมิดใช่ไหมฮะแล้วมันก็จะมีสฟิงค์เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะตัวเป็นสิงห์หน้าฟาโรห์ซึ่งมันก็ไม่มีที่ไหนในโลกให้เราได้ดูแบบนี้แล้วพอหลังจากที่เรา
อืม
จากไคโรเนี่ยเราก็นั่งเรือไปเที่ยวเนี่ยเราจะไปลงเรือที่เมืองลุกซอร์เมืองลุกซอร์เนี่ยเป็นเมืองหลวงเก่าเขาจะมีวิหาร 3-4 วิหารที่แบบอัศจรรย์มาก
อืม
เช่นวิหารคารานักวิหารคารานักเนี่ยจะมีเสาทั้งหมด154ต้นแต่ละต้นเนี่ย14คนโอบไม่มิด
อืม
เป็นวิหารที่ใหญ่มากเขาชื่อวิหารคารานักสร้างโดยฟาโรห์หลายๆองค์หลายๆองค์ต้องบอกว่าอียิปต์เนี่ยมีฟาโรห์ทั้งหมด33ราชวงศ์ราชวงศ์องค์สุดท้ายก็ราชวงศ์โปเตเลมีก็คือพระนางคลีโอพัตราที่7อันนั้นก็คือการล่มสลายของอียิปต์ก็
อืม ล่มสลายเพราะอะไร
คืออียิปต์เนี่ยต้องบอกว่าพออียิปต์เสร็จแล้วเนี่ยในสมัยพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชเนี่ยท่านก็เดินทางเข้ามาอียิปต์แล้วก็มายึดอียิปต์
ครับ
มาปราบอียิปต์แล้วท่านก็ได้ทิ้งนายพลเอาไว้ปกครองประเทศนะนั่นคือนายพลโพเตเลมีแล้วท่านก็เดินทางต่อไปทำสงครามต่ออเล็กซานเดอร์ท่านได้มาบุกที่นี่แต่ว่าคนอียิปต์ไม่ได้สู้รบตบมือนะเพราะว่าคงสู้ไม่ได้แล้วก็โพโตเลมีนี่ก็ปกครองอียิปต์มาเป็นกรีกที่ปกครองอียิปต์พอมีลูกชายก็ตั้งชื่อโพโตเลมีที่1มีลูกสาวก็ตั้งคลีโอพัตราที่1ลูกชายคลีโอพัตราที่1คือมีผู้หญิงก็คลีโอพัตรา
นายพลคนนี้เป็นต้นราชวงศ์อย่างนี้เนาะ
ต้นราชวงศ์เป็นปฐมกษัตริย์ของปฐมฟาโรห์ของราชวงศ์โปเตเลมีที่ปกครองอียิปต์เป็นคนกรีกที่ปกครองอียิปต์แล้วพอมาถึงสมัยพระนางคลีโอพัตราที่7ก็คือยุติฟาโรห์ที่ปกครองโดยคนกรีก
อ๋อ เออ เออเข้าใจละ คลีโอพัตรานี่เป็นผู้หญิงทุกคนชื่อคลีโอพัตราหมด
ใช่แต่องค์นี้เป็นองค์ที่7เป็นองค์ที่7ที่ดังที่สุดได้
คราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้อียิปต์ล่มสลายเพราะอะไรคือว่าคนกรีกหรือคนที่เป็นอียิปต์โบราณนี่หายไปได้ยังไงหายไปหมดเลย
ก็พอหลังจากที่อย่าลืมนะฮะว่าคนอียิปต์สมัยก่อนกรีกเข้าไปยึด300กว่าปี
เออ
มันก็ผสมผสานไปโรมันเข้าไปยึดอีก 200-300 ปีถูกไหม
เออ ก็มีคนโรมันเข้าไปอยู่
จากนั้นโรมันล่มสลายไงมันก็ไม่มีคนปกครองถูกไหม
เออ เออก็แตกสลายไป
แล้วก็พอมุสลิมเข้ามามุสลิมก็เข้าไปในอียิปต์เมื่อประมาณค.ศ. 500 กว่า
เอออันนี้เป็นคนอีกกลุ่มหนึ่ง
คนอีกกลุ่มหนึ่งก็เข้าไปในอียิปต์
ก็ไปปกครองอียิปต์
ก็เข้าไปปกครองอียิปต์พอปกครองอียิปต์เสร็จแล้วคนตุรกีก็เข้าไปปกครองอียิปต์
วัฒนธรรมตอนนี้วัฒนธรรมอียิปต์เราจะเรียกมันว่าอะไรเดีย
เป็นมุสลิมไง
มุสลิมมุสลิมแบบไหนคืออียิปต์มันประเทศมันก็ใหญ่เนาะแล้วเราก็มองว่าคำว่ามุสลิมมันก็เป็นแค่ศาสนาเนาะแต่ถ้าวัฒนธรรมอียิปต์ปัจจุบันเนี่ยลักษณะของมันก็คือมีสุเหร่าถูกไหมฮะ
สุเหร่า
แล้วก็มีอาหารการกินก็แบบตุรกีแบบเติร์กแบบอะไรพวกนี้หรือเปล่า
คล้ายกันฮะ
แล้วก็ผู้คนพูดภาษาอียิปต์พูดยังไง
พูดภาษาอาหรับ
พูดภาษาอาหรับเอ้าก็คนอาหรับถ้าอย่างนั้นอ่ะ
ก็คนอาหรับ
อ๋อแล้วการที่เขามีวัฒนธรรมของเขาเองหรือเปล่าอียิปต์มันเป็นอะไรที่แตกต่างกับคนอาหรับคนตุรกีไหม
ความแตกต่างก็คงไม่ได้แตกต่างมากระบำหน้าท้องก็เต้นเหมือนกันอาหารก็เต้นเหมือนกัน
อ๋อก็มันก็เชื้อสายใกล้กันมากอะนะ
ก็ใกล้กันก็คืออาหรับคนอาหรับนะคืออพยพไปอยู่อียิปต์
เออเออ เอา เราก็พูดว่าคนอียิปต์เป็นคนอาหรับเชื้อสายอาหรับอย่างนั้นเขาก็มีความเป็นอาหรับสูงเหมือนกัน
คนอาหรับ ใช่ครับเป็นอาหรับ
อาหรับิกอะไรพวกนี้การภาษาเขียนก็เป็นอาหรับิกหมด
อาหรับิกหมด
อ๋อแล้วก็มีลักษณะเป็นเอกลักษณ์อะไรที่มันต่างกับคนอาหรับทั่วไปไหม
ก็มันก็คล้ายๆกันหมด
ดูไม่ออกเนาะ
มันอาจจะดูคือคนอาหรับด้วยกันอาจจะดูออกว่าสำเนียงแบบนี้
เหมือนคนยุโรปเราก็ไม่รู้ประเทศไหนประเทศไหนไง
สำเนียงแบบนี้เป็นคนพูดอาหรับแบบนี้คือคนอียิปต์พูดแบบนี้เป็นคนตูนิเซีย
อ๋อ อ๋อ
พูดแบบนี้เป็นคนซาอุดี
อ๋อเข้าใจละ
ดูอาจจะพวกดูพวกผ้าพันหัวก็ดูออกอะไรอย่างเงี้ยยกตัวอย่างฮะ
อืม อ๋อ อ๋อเป็นเล็กๆน้อยๆ
ใช่ก็ดูออกสำเนียงเขาก็ดูออกอยู่แล้วฮะ
อ๋อ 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 คนอียิปต์ส่วนมากแล้วก็จะเป็นคนที่มีอัธยาศัยเป็นยังไงบ้างอะ
อัธยาศัยดีมากต้องบอกว่าผมไปเที่ยวประเทศอิสลามมาหลายประเทศนะฮะ
เออ
คนอิสลามผมว่าหลายคนอาจจะมีความเข้าใจผิดนี่ว่า
เออครับ
คนอิสลามมีความเป็นหัวรุนแรงอะไรเงี้ยแต่ว่าผมว่าที่ผมไปสัมผัสมาเนี่ยคนอิสลามแต่ละประเทศเป็นคนน่ารักมาก
อ่า อ่า อืม อืมก็มีความนุ่มนวลนะ
นุ่มนวลแล้วก็เป็นคืออียิปต์ต้องบอกว่าเป็นประเทศที่ service mind สูง
เขาเน้นการท่องเที่ยวก็คือมีโรงแรมมาตรฐานสูงมีบริการที่ดี
สูงสูง ดีคือทุกอย่างอ่ะเวลาเราไปเที่ยวเนี่ยเราจะเหมือนกับคนสำคัญอ่ะอาหารผมชอบอาหารอียิปต์เพราะเนื่องจากว่ามันไม่มันข้าวเขาเหมือนข้าวอินเดียนะเหมือนบาสมาติ
เม็ดเล็กๆยาวๆอ่า
ใช่แต่ว่าเขาทำข้าวมันไก่ย่างอ่ะอร่อยมากเขาอาจจะใส่เนยนิดนึงแล้วไก่ย่างของเขาเนี่ยเหมือนกับข้าวมันไก่ย่างอ่ะโอ้โหอร่อยอร่อยแล้วก็มีเบียร์มีไวน์อะไรต่างๆคืออียิปต์ไม่ได้เคร่งมากนะฮะ
อ๋อ ครับ ครับ เอาบินแอลกอฮอล์ได้
กินแอลกอฮอล์ได้ฮะกินเบียร์กินไวน์ได้อะไรได้แล้วก็อีกที่หนึ่งที่ผมอยากแนะนำให้ไปก็คือวิหารที่ชื่อว่าอาบูซิมเบลอาบูซิมเบลเนี่ยมันอยู่ชายแดนระหว่าง
ครับ ครับ
ซูดานกับอียิปต์เป็นไฮไลท์คนที่สร้างนี่คือพระเจ้ารามเซสที่2คือพระเจ้ารามเซสที่2เนี่ยต้องอยู่ในราชวงศ์ที่19หลังจากตุตันคาเมนตุตันคาเมนราชวงศ์ที่18รามเซสที่2เนี่ยปกครองอียิปต์เนี่ยมานานที่สุดเป็นฟาโรห์ที่ปกครองอียิปต์มานานที่สุดแล้วมีภรรยาเป็นร้อยอ่ะมีลูกเนี่ยร้อยกว่าคนแล้วลูกหนึ่งในนั้นเนี่ยชื่อว่าเนเฟอร์ติติเนเฟอร์ตารี
อืม ครับ อืม อืมอืม อืม อืม
เนเฟอร์ตารีเนี่ยเป็นลูกสาวที่พระเจ้าฟาโรห์รามเซสที่2รักที่สุดเพราะนั้นเวลาไปสร้างวิหารอบูซิมเบลเนี่ยท่านสร้างให้กับชาวนูเบียนที่ไม่รู้จักเทพเจ้า
อืม
แล้วท่านก็สร้างอีกวิหารหนึ่งเนี่ยให้กับลูกสาวซึ่งเป็นภรรยาตัวเองด้วยคือต้องบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยคนอียิปต์เนี่ยเขาเอาลูกมาทำเป็นภรรยานะคือไม่ให้สายเลือดไม่ให้ไปปนกับคนอื่นเลย
ภรรยา อ่าสายเลือดบริสุทธิ์
นะเพราะฉะนั้นลูกสาวคนหนึ่งที่พระเจ้ารามเซสที่2รักมากที่สุดก็คือเนเฟอร์ตารี
อืมเข้าใจสิ่งที่เราจะได้พบที่อียิปต์ก็คือความแปลกแล้วก็ความที่เราไม่เคยเห็นในประเทศอื่น
แต่ถ้าเกิดไปเที่ยวอียิปต์เนี่ยผมแนะนำว่าควรจะไปช่วงประมาณตั้งแต่เดือน November ถึง March ถึง April
อากาศเป็นไงฮะ
อากาศเย็นสบาย
อ๋อ
คือพอเป็น May June July August แล้วเนี่ยมันร้อนจัดมาก
ร้อน ก็สิ่งที่เราได้รับจากการท่องเที่ยวเราก็จะได้สิ่งที่เรียกว่าประเทศเราไม่มีเนาะในความแปลกในความสวยงามของธรรมชาติคราวนี้เราก็แนะนำว่าอียิปต์เป็นประเทศหนึ่งที่น่าสนใจ
โอ้น่าสนใจมาก
คราวนี้เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องประวัติศาสตร์ในคลิปต่อไปนะครับอยากจะคุยเรื่องมัมมี่คุยเรื่องฟาโรห์เหมือนกันแต่มันก็เป็นสิ่งที่เราคิดว่าคนที่ไปท่องเที่ยวเขาควรจะรู้พื้นฐาน
ใช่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 เพราะสำคัญมากเพราะเวลาเราไปเที่ยวที่ไหนแล้วเรารู้ประวัติศาสตร์ไปบ้างเนี่ยผมว่ามันทำให้การท่องเที่ยวมันเพิ่มอรรถรส
อืม ครับ เรื่องการช้อปปิ้งหรือการซื้อของของอียิปต์มีอะไรน่าสนใจบ้าง
คือต้องบอกว่าอียิปต์เนี่ยมัน ถ้าเกิดคนที่ชอบช้อปปิ้งอ่ะลืมไปเลยมันแทบจะไม่มีอะไรให้เรา
ไม่มีศูนย์การค้าไม่มีอะไรให้
เมืองไทยมันมีทุกอย่างครบหมดแล้วอ่ะพี่
อ๋ออ๋อไม่มีอะไรแปลกประหลาดนะ
ผมว่าถ้าซื้อก็ซื้อเป็นของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆอะฮะ
อ๋อเป็นเป็นที่ระลึก
หรือไม่ก็พวกอินทผลัม
เอาก็เป็นอาหารการกินเขาที่น่าสนใจ
ใช่แล้วหรือไม่ก็พวกหินอลาบัสเตอร์ที่ทำมาเป็นแจกันมั่งเป็นรูปนู้นรูปนี้บ้างเพื่อเป็นสัญลักษณ์เวลาท่องเที่ยวแต่ว่าจริงๆแล้วคนไปเที่ยวอียิปต์เนี่ยน้อยคนที่จะซื้ออะไรกลับมาเป็นที่ระลึกครั้งหนึ่งในชีวิตนะถ้าเกิดท่านมีโอกาสนะก่อนที่เราจะจากโลกนี้ไปดีกว่าเรา
อืมอืม อ๋อ <laughs> อืม อืม
น่าจะไปเที่ยวอียิปต์สักครั้งหนึ่ง
<laughs> ใช่ใช่แต่ภาพมันคือทะเลทรายแล้วความแห้งแล้งอ่ะ
คือทะเลทรายจริงอยู่นะฮะแต่ว่าเวลาเราเที่ยวเนี่ยเราไม่ได้ไปเที่ยวกลางทะเลทราย
ครับ
เราเที่ยวเนี่ยเราเที่ยวเมืองที่อยู่ริมแม่น้ำไนล์ทั้งหมดเพราะฉะนั้นความอุดมสมบูรณ์เนี่ยมันก็คืออยู่ในริมแม่น้ำไนล์ทั้งหมดวิถีชีวิตทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นการเกษตรเลี้ยงสัตว์ปศุสัตว์อะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะอยู่ริมแม่น้ำไนล์ทั้งหมด
ครับ คิดว่าเขาเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์นะไม่ใช่แห้งแล้งเกินไปนะ
ผมว่าอียิปต์ก็เป็นประเทศหนึ่งที่น่าเที่ยวอ่ะเอาสำหรับผมนะ
ครับ ใช่ใช่
เพราะว่าสำหรับคนที่เคยเดินทางมาเยอะๆแล้วเนี่ยก็คงอาจจะเบื่อแล้วล่ะอ่ะประเทศเจริญมากๆอะนะคือคุณไม่สามารถจะเที่ยวทิปได้เอางี้ดีกว่า <laughs> คุณ
<laughs>
ต้องเอาตัวไปเองอะนะเพราะว่า
คุณต้องไปหาเองอ่ะ
ใช่แล้วมันไม่ได้มันไม่มันสะดวกสบายจริงๆฮะแล้วอย่างที่บอกอะเรื่องทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสื่อสารเรื่องคมนาคมต่างๆเรื่องอินเทอร์เน็ตบอกเลยว่าทุกอย่าง
เออ
perfect
พี่หมูไปจัดทริปอียิปต์เนี่ยส่วนมากแล้วคนที่ไปก็จะสูงวัยหน่อยใช่ไหมแล้วก็
คือคนที่อียิปต์ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยน่าจะอยู่ที่ 40 ขึ้นไปอ่ะอาจจะเดี๋ยวที่บอกว่าคนที่รักการท่องเที่ยวแล้วก็คนที่ชอบแสวงหาสิ่งใหม่ๆหาประสบการณ์ชีวิตหาสถานที่ที่ท่องเที่ยวที่ไม่เหมือนใครดีกว่าอาจจะมีความรู้สึกว่าอียิปต์มันไม่เจริญอะไรเงี้ยผมก็เข้าใจผิด
อืมอืม ครับ อืม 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 ครับ ตอนนี้ก็ต้องมา smart city อย่างเงี้ยเป็นตัวอย่างที่ดี
ใช่ลองเปิดเข้าไปดูได้นะอียิปต์ smart city ลองดู
ผมได้ยินคำว่า smart city มาเยอะนะฮะโดยประเทศจีนประเทศอะไรก็มีนะฮะแต่ผมก็ยังไม่ได้เคยได้ยินว่าสร้างเมืองทั้งเมืองใหม่เลย <laughs> ยังไม่เคยได้ยิน
ใช่ฮะทั้งหมดอียิปต์กำลังจะสร้างนิดน่าจะประมาณไม่น่าจะเกิน5ปีก็เสร็จแล้ว
เราควรจะศึกษาเขาเนาะกรุงเทพเราเนี่ยมันก็ควรจะทำอย่างนี้มามันมีเมืองใหม่เลยที่มันเป็นเมืองราชการและ smart city ไปเลยเราก็ไปเรียนรู้เขาหน่อยนะว่าเขาทำแล้วมันประสบความสำเร็จหรือมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ใช่คือกรุงเทพควรจะต้องพัฒนาอีกเยอะมากอะฮะ
อ่าใช่ใช่
มันไม่ใช่แค่เรื่อง smart city อย่างเดียว
ถ้าพูดเรื่องกรุงเทพปัญหามันไม่จบอะเนาะแต่เราพูดถึงว่าเฮ้ยประเทศอื่นเขายังคิดแก้ปัญหาเลยนะปัญหาที่เกิดขึ้น
ขนาดลาวยังคิดแก้ปัญหาเลยลาวขนาดยังจะสร้างเมืองใหม่เลย
ใช่ใช่ จริงก็คือเมืองใหม่นี่มันเป็นทำง่ายอ่ะถ้าคุณจะขุดนู่นขุดนี่ในกรุงเทพคุณอย่าไปทำเลยคุณไปสร้างใหม่เถอะ
ใช่ คุณไปหาพื้นที่ประมาณสักสอง
โอ้ประเทศไทยนะที่เยอะ
ไม่ไปหา20,000ไร่อ่ะ
เออผมว่า
20,000ไร่นี่น่าจะพอไหม
มันประเทศไทยนี่นะถ้าพูดเปรียบเทียบไปเรื่อง smart city นะจริงๆมันคิดมาหลายสิบคิดแล้วแต่มันไม่ทำไงเสียดายผมมีพูดเรื่องนี้ใน smart city ในคลิปอื่นเหมือนกันเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะลองคุยดูเนาะแต่ว่าถ้าพูดอย่างนี้นะผมก็เลยสนใจแล้วผมจะไปศึกษา smart city ของอียิปต์ดูเฮ้ยมันมีอะไรน่าสนใจ
ได้ครับ
เออแล้วเราเดี๋ยวเราจะมาพูดกันอีกทีในคลิปต่อไปเนาะ smart city อียิปต์
ได้ครับ ผม ใช่ใช่ใช่
หลังจากที่ทีนี้ผมเรียนให้พี่ทราบคือผมจะพูดเรื่อง smart city ไปแล้วเข้าก่อนเนาะอันนี้ผมจะใช้ smart city ในการที่จะมาคุยอาทิตย์หน้าเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยี
ใช่ของอียิปต์เลย
แล้วเราก็จะมาคุยเรื่องอียิปต์ละว่าโฟกัสมันจริงๆแล้วอียิปต์มันทำเพราะอะไรทำแล้วดียังไง
ใช่ใช่
อาจจะมาคุยเป็นคลิป smart city อียิปต์
ได้เดี๋ยวผมจะ ผมจะหาข้อมูลมาให้พี่เรื่อง smart city ที่อียิปต์ครับ
อย่างเงี้ยเราจะได้ความรู้ที่มันหลากหลายเนาะ
ใช่
ว่าประเทศอื่นเขาทำยังไง
นอกจากไอ้พวกโบราณสถานแล้วเนี่ยเรายังได้ความใหม่ซึ่งหลายคนไม่รู้ว่าอียิปต์กำลังจะสร้าง
ใช่ใช่ ใช่
smart city
สิ่งนี้เราไม่มีทางได้รับรู้หรอกถ้าเราไม่ได้มาศึกษาจริงจัง
ใช่
ผมอยากให้ติดตามเรานะครับ บีไลทัวร์นะครับดีบีซัวเถาเราเนี่ยพยายามจะหาอะไรที่ท่านหาที่อื่นไม่ได้ อย่างเงี้ยการท่องเที่ยวจริงๆแล้วมันไม่ใช่การที่เราไปเยี่ยมแค่พีระมิดเราไปดูศิลปวัฒนธรรมแล้วยังไปดูเทคโนโลยีของประเทศแต่ต่างๆที่มันไม่เหมือนกัน ผมก็ยังมองว่าอียิปต์เนี่ยเป็นประเทศที่มีศักยภาพสูงในเรื่องของเศรษฐกิจเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งอย่างที่บอกว่าคนเขาเก่งนะอ่ะอย่างนักฟุตบอลคนหนึ่งเก่งมากเลยอยู่ลิเวอร์พูลอ่ะ
ครับ ครับ ครับ
คนอียิปต์เหมือนกันนะ
ครับ
แล้วก็ ที่ดีมากคือสายการบินอียิปต์เนี่ยเขาใช้เครื่องบินใหม่ล่าสุด
อ๋อ
เราสะดวกสบายแล้วบินตรง
ไคโร
ไคโรกรุงเทพไคโรบินตรงง่ายๆเลย
อืมอืมอืมอย่างนี้เราก็จะได้มีโอกาสกำหนดการท่องเที่ยวไปอียิปต์อีกครั้งหนึ่งนะฮะอาจจะต้องเวลาอาจจะไม่แน่นอน
ใช่
<laughs> ขอเวลาอีกนิดนึง
สงกรานต์น่ะดีสุด
นะครับ
อากาศสบาย
ยังไงยังไงก็ต้องไปครับผมไม่เชื่อว่าโควิดจะอยู่กับเราตลอดกาลนานมันต้องไปครับ <laughs> ฉะนั้นเราก็รอนิดนึง
ๆใช่ครับผม
ทำใจนิดนึงนะครับผมก็ขอบพระคุณพี่หมูนะครับวันนี้ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม
ครับสวัสดีครับพี่ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ